วีระคาร์เซอร์วิสครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนะล็อกอ่าเกลียวน็อตรอก timing นะฮะเสียมานะครับเสียมาก่อนแล้ว แล้วก็ลูกค้าไปตับที่ไหนมาไม่รู้นะตับบนเครื่องเลยนะ ไม่รู้ตับหรือใช้วิธีไหน แต่ตอนนี้เกลียวรูดไปแล้วนะสายพานเกือบตก เกือบตกล่องเลยนะสายพาน timing นะครับ ดี ดีที่ยังไม่ตกไม่หลุดนะถ้าหลุดนี้ได้ยกเครื่องใหม่เสียเสียหายหลายหมื่นนะนะครับ หลายหมื่นเลยนะครับ ถ้าถ้าสายพาน timing หลุดนะครับ หลุดล่องหลุดฟันนะครับ อันนี้เขาไปลูกค้า เคยไป ทำเกลียวมานะ ยนเลยนะครับทำเกลียวมาแต่ไม่รู้ว่าใช้ทำเกลียวแบบไหน เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะเอาถอดมาดูว่า ยังเหลือเนื้อเกลียวให้เราตาบไหมนะถ้าเหลือเนื้อเกลียวให้ตาบเราก็ฝังเกลียวทองเหลืองไปนะครับเอาทนๆเลย แต่ถ้าเกลียวเละแบบ แบบโดนเจาะกว้างมาแล้วเนี่ย ไม่เหลือเนื้อให้ตาบแล้วเนี่ยฝาเปลี่ยนเรามีนะฝาหน้าเครื่องนะครับฝาหน้าเครื่องเปลี่ยนเรามีนะอะไรมีทุกชิ้นเลยไม่ต้องกลัวนะครับ เกือบตกล่องนะโชคยังดี บุญเก่ายังมีนะครับบุญยังไม่หมดนะครับ บุญยังไม่หมดเอาถอดร่องมาดูเลยเดี๋ยวจะดูรูเกลียวก็ โชคดีนะไม่ต้องยกเครื่องนะเดี๋ยวเราจัดการซ่อม จุดรอก timing ให้นะครับ พร้อมรั่วซึมแก้ไขให้เรียบร้อยเลยนะน้ำมันรั่วซึม เดี๋ยวเราถอดกันสดๆเลยนะถอดให้ดูกันเลยนะครับเป็นยังไงสภาพเกลียว น็อตรอก timing นะตัวนี้ชอบหวานเอาถอดเลย อันนี้น็อตลูกค้า รูน็อตเกลียวหวาน มาแต่ก่อนแล้วนะมามาแต่ดั้งเดิมแล้วนะเราเคยเจอเลยแจ้งลูกค้าไปแล้ว
นี่ยังไม่ได้ขัน
อ่าเกลียวมันเสียเกลียวมันเสีย เกลียวก็เสียมานะครับแจ้งลูกค้าไปแล้วแต่ลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้ก่อนเดี๋ยวก็เข้ามาทำ ปรากฏว่าไม่รอดเกือบไม่รอดนะฮะไปวิ่งไปต่างจังหวัดมานะ เกลียวถอนไปแล้วนะหวานไปแล้ว เดี๋ยวมาดูสภาพรูเกลียวเลยเป็นยังไง นะครับ จัดการได้ครับจัดการได้อะไรมีหมดนะเดี๋ยวดูเนื้อก่อนถ้ามีเนื้อก็ตาบฝังทองเหลืองไป ถ้าเนื้อไม่มีก็เดี๋ยวดูปลายเกลียวหน่อย ปลายเกลียวตัวผู้ปกติอยู่นะไม่เป็นไรนะครับส่วนใหญ่จะเสียตัวใน ดูผงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวนะ ผงโลหะผงอลูมิเนียมนะผงอลูมิเนียมคือผงฝาหน้านะครับ เกลียวเสียไปแล้ว เดี๋ยวนะต่อเนื่องเลย สภาพ
ลอง
ลองแหวนอะไรมานะตับอันนี้เขาตับเกลียวบนเครื่องนะนะครับ องศาไม่ได้นะฮะไม่ได้ นะครับมีเอียงมีเอ็นนะครับลองน็อตมาด้วย เดี๋ยวก็ถอนสิอย่างนี้นะ อ่ะเราเช็คดูอันนี้เราเอาเบอร์สิบสี่ตัวผู้ใส่ลงไปนะมีเอียงนะครับไม่ตรงนะไม่ตรง center นะ center ไม่ตรง นะครับอ่ะเดี๋ยวจัดการ รอยเขาเหมือนจะตาบมาแล้วนะตาบมาแล้วแต่ว่าเขาตาบบน บนอ่าบนบนเครื่องยนต์นะบนเครื่องยนต์ คือใช้สว่านแทงลงตรงๆลงไปเงี้ยนะบางทีศูนย์มันไม่ได้นะ center มันไม่ได้นะมันเอียงนิดเดียวนะแค่มิลหนึ่งเงี้ยเอียงแค่ประมาณแค่ประมาณครึ่งมิลหรือมิลหนึ่งก็นี่ก็ไม่ได้นะสายพานเลื้อยทันทีนะเลื้อย เลื้อยแล้วเวลาวิ่งนานๆเนี่ยเกิดอาการ สายพานจะแตกเป็นเส้นฉีกเป็นเส้นนะถ้าไม่เลื้อยตกรอกนะครับหรือไม่รอกก็หลุดหลวมได้นะครับเดี๋ยวจัดการแก้ไขให้อ่ะ จัดการเลย ถอดฝาหน้ามา ทำใหม่เดี๋ยวมาเช็คดู แต่ฝังมาแล้วฝังมาแล้วแต่ว่าฝังเอียงนะฝังทองเหลืองมาแล้ว ไม่น่าจะได้เพราะว่าเนื้อเกลียวเนี่ยเขาเขาคว้านนะเขาตามเนื้อเกลียวเพื่อฝังทองเหลืองมาแล้วนะเราจะไปเราจะเปลี่ยนองศาเขาไม่ได้แล้วนะคงต้องเปลี่ยนฝาหน้าแล้วนะอ่าเดี๋ยวอะไรมีไม่ต้องกลัวนะครับ จัดการให้วีระคาร์เซอร์วิส โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง สี่ สอง ห้า สองครับ พร้อมซ่อมรั่วซึมให้หมดเลยนะครับพร้อมกันเลยทีเดียวนะรั่วซึมนะน้ำมันเครื่องรั่วซึม ครับ เอาให้จบเลยนะครับ อ่ะ